ฮัลโหล 大家好 สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้จะมาทำกับข้าวให้ดูค่ะ 今日嚟煮咖喱，嚟煮咖喱誒豬肉㗎，呢個豬肉。วันนี้จะมาทำแกง มาทำแกงค่ะ แกงหมูค่ะวันนี้ นี่ตำน้ำพริกแกงเลยก็係辣椒嘅，誒嗰啲誒咖喱膏嘅咖喱醬。อันอันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกแกงนะตำไปแล้วค่ะ ก็จะมาแกงจะมาแกง มะเขือแล้วก็มะเขือพวงจ้ามะเขือเปราะมะเขือพวงจ้ามาทำกันเลยจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ใส่ประมาณนี้เลยจ้ะทีนี้ก็ใส่น้ำพริกแกงที่กาเล่เหรอเฮ้ยที่กาเล่เจิงเหรอเฮ้ยใส่น้ำพริกแกงเข้าไปจ้าใส่น้ำพริกแกงเข้าไปผัดก่อนจ้ะผัดกับกะทิก่อนนะคะก็จะทำแกงไม่เยอะนะแกงนิดเดียวค่ะทำพอกินจ้ะพี่น้อง我煮夠我自己食嘅，啊煮少少嘅，啊煮咖喱嘅，咖喱誒豬腩。ทำแกงจ้ะพี่น้อง ผัดก่อนนะคะ แกงใส่หมูจ้า แกงใส่เนื้อหมู แกงกะทิจ้าแกงกะทิที่กาเล่แกไทยเสกาเล่แกฮะอ่า落啲椰汁，落啲咖喱醬落去，落去炒啦，炒到佢出晒啲香味啦。ผัดให้มันหอมก่อนนะคะอ่าเริ่มมีกลิ่นแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มมีกลิ่นแล้วเดี๋ยวขอขออ่าผัดอีกสักนิดหนึ่งสักสองนาทีนะคะ ผัดอีกสักสองนาทีจ้า煮多兩分鐘啦吓，煮佢誒出晒多啲香味同埋啲椰汁咧，煮耐少少嘅啊，俾佢出嗰啲油嘅嚇。เราจะผัดให้กะทิมันแตกมันสักนิดนึง ผัดให้มันหอมนี่อีกนิดนึงจ้ะ อ่าใช้ได้ละ ทีนี้ก็ใส่หลอดที่จี้หยกเลยใส่เนื้อหมูเข้าไปจ้าเนื้อหมูเข้าไปผัดจ้า 落豬肉落去炒。煮泰式咖喱嘅落啲誒金不換嗰啲最尾先落㗎吓。ใส่ใบโหระพาจ้าแกงใส่ใบโหระพาจ้า ผัดก่อนนะคะ 炒到佢誒香味有啲香味先，炒炒到佢誒差唔多熟啦。炒到佢出香味嘅嚇，多啲香味。ก็จะผัดจนกว่าเครื่องมันจะหอมให้มันเข้ากันนะคะ อันนี้ผัดอันนี้แกงเป็นหมูอ่าหมูสามชั้นสไลด์นะคะ เป็นหมูสไลด์นะคะผัดทำแกงค่ะ เราเอาหมูสไลด์มาทำมาทำแกงค่ะ อ่าทีนี้ การที่เหย่จับเลย ใส่กะทิที่เหลือเข้าไปจ้า ใส่น้ำเข้าไปอีกนิดนึง ประมาณนี้แล้วพอแล้วค่ะ 等到佢啊滾先啊，而家就落一啲誒落呢個檸檬葉落去先，ก็จะใส่ใบมะกรูดเข้าไปก่อนนะคะ ใส่ใบมะกรูดเข้าไปจ้า 啲檸檬葉落去。ขอล้างของแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ 而家等到佢滾啦，一陣先落菜㗎，落啲誒呢度有誒泰國圓茄同埋珍珠茄㗎。收嘢先啊，大家。得閒我就執下嘢先，等到佢滾先啊！รอให้เดือดก่อนจ้า <coughs> มาปรุงเครื่องกันก่อนจ้ะพี่น้อง มาปรุงเครื่องกันจ้ะทีนี้ 我哋整嗰啲辣椒膏嗰陣時咧，落咗鹽噶啦，ก็จะใส่ตามน้ำพริกแกงก็จะใส่ เกลือเข้าไปแล้ว ทีนี้จะใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาประมาณนี้ก่อนนะคะ ไม่เค็มเดี๋ยวค่อยมาว่ากันจ้ะ ไม่เค็มเดี๋ยวค่อยเติมใหม่จ้ะพี่น้อง ทีนี้เราจะมาใส่น้ำตาลจ้ะ ใส่น้ำตาลสักสองช้อน อ่าเริ่มมีสีสันแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ แกงของเราก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองจากน้ำพริกแกงแล้วนะคะ ชิมดูก่อนยังไม่เดือดเราชิมก่อน ขอน้ำปลาอีกนิดนึง พอละแค่นี้ ขอน้ำตาลอีกสักช้อนหนึ่ง ใส่น้ำตาลอีกช้อนหนึ่งจ้า มันจะได้กลมกล่อมนะจ๊ะ แกงกะทิส่วนมากก็จะก็จะใส่น้ำตาลนะ ถ้าแบบว่าแกงแบบบ้านๆอย่างนั้นก็ใส่น้ำปลาร้าใช่ไหมล่ะ อ่ะเดือดแล้วทีนี้ อ่ากวนละหล่อที่ชอยลอยละ ก็ใส่มะเขือเข้าไปจ้า เดี๋ยวจะขอใส่ กระชายนิดนึงนะคะ ขอใส่กระชายนิดนึง ทีนี้เราจะมาใส่กระกระกระชายเข้าไปจ้าใส่ใส่กระชายไปหน่อยค่ะ 落嗰啲誒沙沙參嘅呢個係沙參，ใส่กระชายเข้าไปจ้า 呢個係補氣補血嘅呢個啊。ใส่กระชายนิดนึงจ้า ก็จะสุกไวนะคะจะจะให้สุกแค่ครึ่งหนึ่งเพราะเดี๋ยวเราปิดไฟแล้วทีนี้รออีกสักพักนึงมันมันก็จะสุกไปเองมันก็จะนิ่มไปเองจ้ะพี่น้อง เอาใส่กระชายเข้าไป ใส่กระชายเข้าไปแล้วเดี๋ยวเรามาชิมจ้ะ เดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง ชิมกันก่อนจ้า試下味先睇下點樣。一陣又要誒熟咗之後又要落金不換嘅。เดี๋ยวให้มันสุกก่อนเดี๋ยวเราจะใส่เอ่อ ใบโหระพานะคะ เดี๋ยวรอให้สุกก่อน เพราะตอนนี้เพิ่งใส่กระชายเข้าไปจ้ะเดี๋ยวรอให้มันสุกก็พอดีเลยจ้ะ ชิมก่อนนะคะ ใส่เกลือนิดนึงจ้ะ ใส่เกลือพอแล้วขนาดนี้ คือจะไม่ใส่น้ำปลาเยอะอาจจะจะใส่เกลือ ใส่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งอ่ะ ใส่น้ำปลาเยอะมันจะมีกลิ่นน้ำปลาเยอะไปมันก็จะไม่ไม่ค่อยดีนะคะ อืมอร่อยแล้วค่ะ อร่อยแล้วค่ะ 跟住我哋會落啲金不換落去，แล้วก็จะใส่โหระพาเข้าไปจ้ามะเขือก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ขอให้จะให้มันสุกแค่ครึ่งหนึ่งพอแล้วจ้ะ ใส่เข้าไปเลยจ้า ใส่โหระพาเข้าไปจ้า ที่กำปัดอุ่นรอเฮยละ ใส่หมดไปเลยไม่รู้จะเอาเก็บไว้ทำอะไร ใส่แกงไปหมดเลยจ้าใส่แล้วใส่โหระพาเข้าไปแล้วทีนี้ เอ่อน้ำแกงก็จะเพิ่มความหวานเข้าไปหน่อยนะคะเพราะว่าเราใส่โหระพาเนี่ยโหระพาเนี่ยมันจะมีรสหวานนะ ถ้าใส่ไปในแกงแล้วมันจะมีรสหวาน เดี๋ยวเรามาชิมอีกทีว่าใส่โหระพาไปรสชาติเป็นยังไง รสชาติมันก็จะเปลี่ยน 我哋落啲金不換落去咧，啲湯咧會誒甜甜咗啲嘅嚇。啲金不換咧會有啲少少甜味㗎。
เราใส่เข้าไปแล้วอามะเขือเนี่ยมะเขือสุกพอดีเนี่ย ใส่โหระพาเข้าไปแล้วปิดไฟอบสักอบสักพักหนึ่ง ก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกับพี่น้อง อร่อยเจ้าเฮยแล้วก็วีปีนเจ้าเหมยนะคะ เรามาชิมกันก่อนค่ะ อืม อร่อยแล้วค่ะ อร่อยแล้วจ้า มะเขือก็สุกพอดี เดี๋ยวให้รออันเนี้ย มะเขือก็สุกพอดีแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟได้เลยจ้า สุกแล้วก็สุกก้าวทิมทรายกันละอ่าเซ็กฟอละ โอล่าไปแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ จอยกินนะตายค่ะก้าวทิมทรายแล้วเสร็จป่านะโอล่าบายบายตายค่ะ ไปแล้วค่ะบายบายค่ะ